นับตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพ เขาได้รับใบเหลืองไปแล้วทั้งหมด 39 ใบ จากการลงสนามเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของแบ็กสายบู๊พันธุ์ดุที่ทูเคิลเตรียมกระชากเข้าถ้ำสิงห์มาร์ค คูคูเรญ่า เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ สถิติใบเหลืองเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นคือสถิติของแบ็กสายบู๊จากแดนกระทิงดุ ผู้ที่กำลังมีข่าวกับเชลซีหนักมากๆ เพราะตำแหน่งวิงแบ็กด้านซ้ายของเชลซีกำลังขาดแคลน ซึ่งหลังจากจบฤดูกาลนี้ เอเมอร์สันเตรียมย้ายไปอยู่กับยูเวนตุส มาร์กอส อลอนโซเตรียมไปบาร์เซโลนา อาสปิกูเอตาเตรียมไปบาร์เซโลนา นั่นเลยทำให้โทมัสทูเคิลต้องหาแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาสู่ทีม ซึ่งในตอนนี้นะครับมีนักข่าว tier หนึ่งสายเชลซีอย่างนิซ่าคินเซล่าได้รายงานว่าทูเคิลต้องการดึงแบ็กซ้ายจากไบรตันอย่างมาร์ค คูคูเรญ่ามาเสริมทีม ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับเขาทำผลงานได้ดีมากๆ และก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของไบรตันได้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจพอสมควรครับกับรางวัลนี้ เพราะในตอนแรกมาร์ค คูคูเรญ่าเคยโดนปรามาสว่าไม่เหมาะสมที่จะเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กเพราะเล่นเกมรับไม่เป็น แต่ตอนนี้นะครับเขาได้ยกระดับฟอร์มการเล่นกลายเป็นแบ็กซ้ายตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ไบรตันนะครับซื้อมาร์ค คูคูเรญ่ามาจากเกตาเฟ่ด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ไบรตันดึงเขามาหลังจากที่มาร์ค คูคูเรญ่าทำผลงานได้อย่างสุดยอดในตำแหน่งแบ็กซ้ายกับทีมชาติสเปน ชุดรองแชมป์โอลิมปิกเกมปี 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น ในคลิปนี้นะครับผมขอพาทุกคนไปรู้จักกับมาร์ค คูคูเรญ่ากันครับ มาร์ค คูคูเรญ่านะครับปัจจุบันอายุ 23 ปี เขาเกิดในแคว้นคาตาลันประเทศสเปน เขาเริ่มเล่นฟุตบอลกับเอสปันยอนตั้งแต่ 8 ขวบ ฝึกปรือฝีเท้าอยู่กับทีม 6 ปี จนกระทั่งอายุ 14 ปี เขาก็ได้ย้ายเข้าสู่ศูนย์ฝึกลามาเซียของบาร์เซโลนา มาร์ค คูคูเรญ่าเข้าไปเล่นในชุด U16 แล้วก็ไต่ขึ้นมาเป็นชุด U18 U19 จนถึงในฤดูกาล 2017-2018 เขาถูกเคราร์ดโลเปสดึงขึ้นสู่บาร์เซโลนาเบ เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงเล่นไปทั้งหมด 38 นัด ทำไป 1 ประตู และทำไปอีก 4 แอสซิสต์ แถมโดนใบเหลืองไป 8 ใบ นอกจากนี้นะครับ เขาได้ลงเล่นในฟุตบอลโกปาเดลเรให้กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาไปด้วย 1 เกม โดยมาร์ค คูคูเรญ่านะครับลงเล่นไป 7 นาที ในเกมที่บาร์เซโลนาพบกับเรอัลมูเซีย ซึ่งเกมนั้นก็เป็นบาร์ซ่าแหละครับที่ชนะไป 3-0 และนั่นก็เป็นนัดเดียวที่เขาได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนา หลังจากนั้นมาร์ค คูคูเรญ่าถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับเออีบา เขาลงเล่นไปถึง 33 นัด ยิงไป 2 ประตู และทำอีก 2 แอสซิสต์ และก็โดนใบเหลืองไปอีก 6 ใบ และที่สำคัญนะครับ คือ 1 ประตูในลีกที่เขายิงได้นั้น มันคือเกมนัดปิดฤดูกาล ซึ่งมาร์ค คูคูเรญ่าเขายิงประตูใส่บาร์เซโลนาทีมเก่าด้วย ส่วนฤดูกาลถัดมานะครับ เขาถูกปล่อยยืมตัวไปที่เกตาเฟ่ ซึ่งฤดูกาลนี้เขาฟอร์มพีคสุดๆ ลงสนามไป 46 นัด ทำไป 1 ประตู 6 แอสซิสต์ และก็โดนไป 10 ใบเหลือง มาร์ค คูคูเรญ่าถูกจับให้เล่นเป็นปีกซ้าย เขาทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ได้ในตำแหน่งนี้ และแน่นอนครับว่าด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ ก็เลยทำให้เปเป้บอร์ดาลาสซื้อขาดจากบาร์เซโลนาด้วยเงิน 11.8 ล้านยูโร และพอย้ายมาเล่นให้กับเกตาเฟ่แบบถาวร ฟอร์มของเขาก็ยังคงยอดเยี่ยม ลงไป 39 นัด ทำไป 3 ประตู และทำอีก 2 แอสซิสต์โดนไปอีก 9 ใบเหลือง มาร์ค คูคูเรญ่านะครับ เล่นได้ทั้งปีก วิงแบ็ก ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาได้ไปเตะฟุตบอลโอลิมปิกเกมกับทีมชาติสเปนด้วย โดยในทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกนะครับ เขาช่วยทีมคว้าเหรียญเงินมาได้ และในที่สุดแล้วนะครับ เขาก็ได้ออกหาความท้าทายในต่างแดนเป็นครั้งแรกกับไบรตัน มาร์ค คูคูเรญ่าโดนไบรตันดึงตัวมาด้วยค่าตัว 18 ล้านยูโร และพอย้ายเข้ามานะครับ เขาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักของทีมเลยทันที ในเวลานี้นะครับ เขาลงเล่นไปแล้ว 36 นัด ยิงไป 1 ประตู และทำอีก 2 แอสซิสต์ และซิกเนเจอร์ของเขาก็คือการโดนใบเหลือง ซึ่งอยู่กับไบรตัน ตอนนี้โดนไปแล้ว 6 ใบเหลืองด้วยกัน มาร์ค คูคูเรญ่านะครับกำลังได้รับความสนใจจากเชลซี เพราะด้วยสไตล์การเล่นของเขาถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับกับเชลซี จากนี้ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าจบฤดูกาลนี้เขาจะได้ย้ายทีมหรือเปล่า และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของแบ็กสายบู๊พันธุ์ดุที่ทูเคิลเตรียมกระชากเข้าถ้ำสิงห์มาร์ค คูคูเรญ่า วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ